นี่ก็เป็นวิวห้องเรียนของเรา เนี่ยนะมีบรรยากาศด้วย
เย็นมากเลยอ่ะ
สดใสมาก ใส่สี ถ้าโทรศัพท์ตก นะคะ เดี๋ยวเราไปให้ดูแนะนำเพื่อนกันเลย นี่บีมนะคะ บีมค่ะ
ไม่ขายอ่ะ
นี่ก็ปั้นนะคะ นั่นดิวค่ะกำลังทำงานอยู่ค่ะ นี่คุณใครคะ นี่คุณกอไก่ค่ะ คุณจอจานค่ะ คุณอะไรนะจอชดา นี่ก็อายนะคะ นี่ก็พิงนะคะ พิงไอ้พิงดูดิ หยัดมาแล้วค่ะ นี่ต้านะคะ นี่อาร์มนะคะ อาร์มนี่
ไหนวะไหนวะ
อันนี้อาร์ม ไอ้เดิมๆนะคะ วันนี้ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้ไปแล้วบ๊ายบาย ไปจริงๆแล้วแหละ